สวัสดีครับ นักเรียน IP6 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูกฤษเนติประวัติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในชั่วโมงดนตรีเมโลเดียนสำหรับวันนี้ครูกฤษจะมาแนะนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในบทเพลงที่ชื่อว่าเพลงยามเย็น นะครับ เรามารู้จักกับบทเพลงพระราชนิพนธ์บทนี้นะครับ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากนะครับใน ประสบนิกรชาวไทยของเรานะครับ นอกจากนี้เราก็จะมารู้จัก เสียงโน้ตที่มีการติดเครื่องหมายแฟลตนะครับ โดยเฉพาะเสียงมีแฟลตนะครับ เดี๋ยวครูจะแนะนำให้รู้จักไปทีละท่อนตามโน้ต ในบทเพลงนะครับ ซึ่งบทเพลงนี้นักเรียนหลายๆ คนคงจะรู้จักและได้ยินกันดีนะครับสำหรับเพลงยามเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโน้ตเพลงกันนะครับ ไปทีละท่อน พร้อมไหมยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะค่อยๆทีละบรรทัด และอธิบาย ไปพร้อมๆกันด้วย โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ท่อนแรก เดี๋ยวครูเขียนโน้ตขึ้นไปเลย ทีละวรรคไปช้าๆนะครับ แล้วค่อยๆเล่นไป มาดูบรรทัดแรกกันเลย พร้อมยังเตรียม 1 2 3 มีซอนซอน ซอนลาทีลาซอนมีโดมี มี โอเคนะครับบรรทัดแรก เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งช้าๆดูจังหวะดีๆนะครับ 1 2 3 มีซอนซอน ซอนลาทีลาซอนมีโดมี มี เดี๋ยวก็ดู นิ้วมือ ช้าๆมีซอนซอน ครูเขียนโน้ตดูช้าๆ เดี๋ยวมารู้จัก เห็นไหมครับมี ซอนซอน ซอนลาทีลา ซอน เห็นยัง ช้าๆไปเป็นจังหวะ 1 2 3มีซอนซอน ซอนลาทีลาซอนมี เรามาโด มีแฟลตอยู่นี่เห็นไหมครับมี มี มันแตกต่างระหว่างมี มีปกติยังมีแฟลตนี่ถ้ามีแฟลตนี้ กดคีย์สีดำเลย เห็นไหมครับ ช้าๆช้าๆอีกรอบหนึ่งดูมือเห็นไหมครับไปพร้อมกันมีนะนี่มีนะครับ ริมสีขาวคีย์ขาวนี่ มารู้จักกันช้าช้า 1 2 3มีซอนซอน ซอนลาทีลาซอนมีโด มี มี โอเคไหมครับทันไหมครับบรรทัดแรก ไปบรรทัดต่อไปเลย ตอนนี้เราเน้นมีแฟลตจะได้รู้จักมีแฟลตคล่องๆตรงไหนมีแฟลตนี่ ต่อไปบรรทัดต่อไป ร้องโน้ตก่อนขึ้นโน้ตเลยครับ เอา1 2 3เลมีเรโดลาซอนเร เร เรมีเรโดลา ซอน โด โด แต่คราวนี้มันมีเสียงต่ำเพิ่มมาระหว่างซอน กับลา ลาต่ำ มันจะมี ช่วงนี้เลมิเลดูนะครับ ดู เราใช้นิ้วโป้งก็ได้เพราะว่ามีแฟลตนี้เราต้องเล่นสีดำใช่ไหมปกตินี่โดยหลักการแล้วโป้งแล้วก็ชี้ จะได้ง่ายจะได้กดง่าย ลองดูช้าๆนะครับ1 2 3เลมีเล เห็นไหมครับมีแฟลตเลมีเลโด อันนี้ลาเสียงต่ำนะครับลา โอเคไหมครับเสียงต่ำลองดูช้าๆเลมีเลโดลา โอเคไหมครับแล้วต่อไปซอน เล เล เหมือนเดิม เล มีเลโด ลา ซอน มาที่โดโด โด มองเห็นนะมองเห็นโอเคนะครับมองเห็นนะ ช้าๆอีกรอบหนึ่ง เลมีเลโด ลาซอน เล เล เลมี เลโด ลา ซอน โด โด ตามทันนะครับ โอเค หนึ่งท่อนแล้วนี่ มันมีหลักๆสองท่อนอันนี้ท่อนแรก มาลองโน้ตพร้อมกัน ทั้งท่อน โอเคนะครับ พร้อมยังเตรียม 1 2 3 มีซอนซอน ซอนลาทีลาซอนมีโดมี มีไป เลมีเลโดลา ซอนเล เล เลมีเลโดลาซอน โด โด ก็ต้องสังเกตดูตรงไหนเสียงต่ำมีซอนกับลาเสียงต่ำช่วงท่อนนี้ เลมิเล ดู เอาดูเดี๋ยวมองไม่ชัดโทษทีเมื่อกี้ เสียงต่ำเล เสียงต่ำด้านนี้นะ ลงมานี่โอเคนะครับ เลมีเล ช่วงนี้เห็นไหมครับอีกครั้งหนึ่ง เผื่อจะสับสนเลมีเลโดลา ซอนเล เล เลมีเลโดลาซอน โดมาจบที่โดโด โอเคไปท่อนสองเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาโอเคนะครับท่อนแรกโอเคแล้วนะ ไปท่อนสองช้าๆขึ้นโน้ตเลยครับ พร้อมเตรียม1 2 3โดทีมีซอนทีที ทีลาซอนมีโดมี ทีละบรรทัด ช้าๆนะครับโดที มีซอนทีที ตัวทีตัวนี้เสียงต่ำดู โด ให้ เห็นไหมครับ ดูเห็นนะโดที โอเคไหมครับตัวทีเนี่ยเสียงต่ำตอนนี้ โดที มองเห็นนะครับ ดูช้าๆโดที มีซอนทีทีพอมาตรงนี้มันทีมาเสียง สูงเลยด้านเสียงสูงเลย มันจะยากตรงนี้นิดหนึ่ง ช้าๆดูนะครับช้าๆโดทีมีซอนแล้วไปทีที เราวางมือดีๆ เรารู้ตำแหน่งเราก็ค่อยฝึกไปช้าๆ นะครับต่อไปท่อนต่อไปทีลาแต่ตอนนี้ทีลาเป็นตี เป็นติดเครื่องหมายแฟก ท่อนนี้ วรรคนี้ทีลา ซอนมีโดมี วรรคนี้ ดูนะครับช้าๆ1 2 3ทีลาซอน มี โดมี ต่างกันตรงนี้ระหว่างมีแฟลตกับมีนะ โอเคนะครับ ดูบรรทัด ไปทั้งบรรทัดเลยนะครับทั้ง เริ่มใหม่ โอเคนะครับ1 2 3โดทีมีซอนทีที ทีแฟลตทีลาซอนมีโด มี ท่อนนี้โอเคนะครับไปท่อนที่สอง วรรคที่สองเลย เดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟังช้าๆเดี๋ยวขึ้นโน้ตไว้ให้ ดูตามเลยนะครับพร้อมแล้วเตรียม 1 2 3โดทีมีฟาลาลา ทีซอนมีซอนลาฟา เลฟา โอเคจบท่อน เดี๋ยวมาดูนิ้วมือ ท่อนนี้โดทีเหมือนเดิมแต่มันต่างกันตรงมีฟาลาลา ตรงนี้ดู โดทีเริ่มตรงนี้เหมือนเดิมเห็นไหมครับช้าๆโด ทีเห็นไหมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนท่อนแรกโดที มีมีแฟตเห็นไหมครับ โดทีมีฟา sharp ฟา แล้วมาลาลาลา เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูใหม่ดูใหม่ช้าๆโด ทีมีฟาลาลา เอาไปท่อนต่อไป ทีซอน เห็นไหมครับทีซอนมีซอนกลับไปกลับมาวางมือดีๆท่อนนี้ทีซอนมีซอน ดูใหม่ที เห็นไหมครับทีซอนมีซอนต่อไป ลาฟาเลฟา วางมือ โอเคนะครับ ดูใหม่ วางเป็น นี่เลยเว้นเว้นเห็นไหมเว้นทีละช่อง เป็นรูปคอร์ดเลยเห็นยังครับทีซอน มีซอนต่อไป ลา ฟา เลฟา จบ โอเคนะครับ ช้าๆเดี๋ยวไปร้องโน้ตเป็นจังหวะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวลอง ไล่ นิ้วมือ ตามให้ทัน ท่อนสองนะครับสองบรรทัดพร้อมกันเลยเดี๋ยวครูขึ้นโน้ตไว้ ให้ดูพร้อมแล้วเตรียม1 2 3โดทีมีซอนทีที ไป ทีลาซอนมีโดมี โด ทีมีฟาลาลา ทีซอนมีซอนลาฟา เลฟา โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูครู เป่าเมโลเดียนสาธิตให้ดู แล้วลองเล่นตาม พร้อมแล้วยัง จะไปชมพร้อมกันแล้วยังครับถ้าไปเตรียมตัวเลย 1 2 3
ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในโน้ตเพลงเมโลเดียน เพลงยามเย็นนะครับซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูโน้ตกันนะครับก็มี2ท่อนหลักๆนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูโน้ตชัดๆนะครับ โน้ตเพลงนี้เขียนไว้นานแล้ว นะครับเดี๋ยวลองฝึกเป่ากัน เห็นชัดแล้วครับ เดี๋ยวมาลองฝึกช้าๆลองกดตามช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟังในท่อนแรกก่อน ท่อนแรก ก็มาลองดูนะครับ มีซอนซอน ซอนลาทีลาซอนมีโดมี มี เลมีเลโดลาซอนเล เล เลมีเลโดลาซอนโด โด โอเคนะครับเดี๋ยวเล่น2ครั้ง นะครับสำหรับท่อนแรกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปท่อนที่2นะครับท่อนที่2ดูโน้ตอีกครั้งหนึ่งนะครับท่อนที่2เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟังนะครับลองฝึกตามช้าๆนะครับ โดทีมีซอนทีที ทีลาซอนมีโดมี โดทีมีฟาลาลา ทีซอนมีซอนลาฟาเลฟา สำหรับตัวมีแฟตนี้กดตัวนี้ สำหรับใครที่ไม่ทราบ นะครับตัว T flat นะครับ ตัวฟาชาร์ป นะครับที่ใช้ ตัวริมดำนะครับลองฝึกเป่ากันดูนะครับพบกันใหม่ในบทเพลงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อ้าวครับเป็นไงครับชม ภูเป่าเมโลเดียนสาธิตไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง พอเข้าใจแล้วนะครับ ค่อยๆครับอาจจะระบบนิ้วอาจจะยากนิดนึงแต่สำหรับ IP6 นี่ไม่น่ามีปัญหา สบายมากแล้วเป็นเพลงที่ นักเรียนส่วนใหญ่ก็เคยได้ยินแล้วก็รู้จักกันดี อ่ะ ขออีกรอบนึงนะครับ ร้องโน้ตพร้อมกันถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจจังหวะ โน้ตทุกอย่างแล้วทุกท่อนแล้ว เล่นได้หมด นะครับขอให้ร้องจังหวะตาม จำโน้ตให้ได้นี่แหละหัวใจหลักๆพร้อมยังครับขอร้องทั้งเพลงเลย2ท่อน1กับ2พร้อมกัน โอเคนะครับ เตรียม 1 2 3 มีซอน ซอน ซอนลาทีลาซอนมีโดมี มี เรมีเรโดลาซอน เล เร เรมีเลโดลาซอน โด โด หายใจครับ โด ที มีซอนทีที ทีลาซอนมีโด มี โด ที มีฟาลาลา ทีซอน มีซอน ลาฟา เลฟา โอเคมีสองท่อนหลักๆครูกิตหวังว่านักเรียนคงเล่นกันได้ทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการฝึก ดนตรีเมโลเดียน แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใด ก็เพื่อสุขภาพเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะครับรักษาสุขภาพ ให้ดี กันทุกคนและที่สำคัญเห็นไหมครับครูติดตัวเสมอ หน้ากากอนามัยนะครับอย่าลืม เพื่อความปลอดภัยนะครับ ใส่หน้ากากไว้ นะครับ เสมอถ้าจะไปไหน นะครับก็ขอให้ฝึกกันได้ทุกคนนะครับแล้วก็มีความสุขในการฝึกดนตรี ครูขออวยพรให้เล่นกันได้ เก่งๆทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สู้ๆครับ